สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำครับช่องชัยลำเพลิน Official ครับบรรยากาศเช้าที่สดใสนะครับตอนนี้เวลาเจ็ดโมงยี่สิบนาทีนะครับโอ้เอาสู้ต่อไปหวยไม่ถูกก็สู้ต่อไปนะครับบรรยากาศนะครับตอนเช้าเช้าโอ้โหโอ้โหอุ้ยเจ๊ก้อยทำอะไรอ่ะสวัสดีจ้าอุ้ย Good morning
เออคุณมา
ไปไหนอ่ะ
ไปซื้อไปส่งเล็กหน่อยแล้วก็สิไปซื้อของหลายอย่างของหวายไหม
แม่
มาหัวกะมาแต่ตลาด
ยอดเลย สุดยอดมากเลยแม่บ้านเท่ากับโอ้เพิ่นได้เป็นดาราเนาะได้ออกถ่ายโฆษณาโฆษณาเนาะ
ฮะ
ได้ถ่ายโฆษณาโฆษณาเนาะ
พากันเต้น
เออ
ขอนอนไปบ่อหลังได้บ่นี่
ใส่
บ่เป็นตาลิตน
ใส่ผู้ใด
บ่ใช่ใช่สิเก็บจอ
เอาถ่ายกูลูกคู่กันเลยมา
โอ้ย
มามาแล้วเข้ามา
หน้าก็บ่ทันได้ล้างอยู่
หนึ่งสอง
โอ้ย
ถ่ายรูปเลยไป
เป็นหน้าปก
ถ่ายคลิป
เนาะ
ถ่ายรูปเฮ็ดน่ะปู
ไป
ให้นั่ง
พอก็ขึ้นไปนอนวังหกโมงครึ่ง
เป็นหยัง
เอาละมาฮอดแล้วก็ไปพุ่นล่ะอยู่หน้าเวทีพุ่นล่ะมื้อเช้าหกโมงส่งรูปไทยแลไปบ่ทันนอนอยู่ซั่นตะลิตน
บอก เออ เวลาหาโมงแรงแล้วบัดนี้
บ่ทันนอนอยู่ซั่นโอ้ยน่าสนุก
เวลาหาโมงแรงแล้วบัดนี้
เอาสิมากางเต็นท์กางรูป
อ๋อ อ๋ออ๋อ
บาย
อืม
เพิ่นก็เลยไปบอกว่าตั้งจากไสมาไสเพิ่นก็บอกไอ้แอนไว้แล้วล่ะเพิ่นก็เลยส่งข้อความหาหนู
อืม เอาเริ่มแต่มื้อนี้ละงาน
มันเริ่มตะหลายมื้อแล้วเด้
เออ
ส่วนฮอดมื้องานนี่บ่มีเสียงละ
แม่น <laughs> ยายมาบ่มื้อนี้
เอ้าว่าสิมาก็จักสิมาพร้อมเฮาหรือจักสิมาพร้อมเอื้อยแต่ว่าเมื่อคืนเอื้อยก็กลับไปฮอดบ้านก็ตีหนึ่ง
โอ้ยเรามาก่อนอยู่แล้ว
ตีหนึ่งผลมีโนดอีกคืนหนึ่ง
ไปซื้อของต่อใช่ไหมนี่ไปรับเด็ก
ไปส่งเด็กน้อยแล้วก็สิไปซื้อของต่อแล้วก็สิเลยไปบ้านแฮดไปเอาบักตูม
อืมไปสุดยอดเลยครับบรรยากาศแบบนี้ผู้ใดไปผู้ใดไป
ซาลาน่ะกบเอิ้นแม่
อุ้ยเวทีสวยมากเลยอ่ะ พี่น้องเอ๋ย เต็มหรือยัง กำลัง จะรื้อเวทีวงใหญ่นะครับ ไปติดที่นู่น ป๊าดเวทีสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับ มี เจ้าภาพเอาเด้อเจ้าภาพเด้อ เจ้าภาพเจ้าการเจ้างาน บอกเลยว่าไม่ธรรมดานะครับ ว้าว สุดยอดครับอืม กด เล็กๆไม่นะครับ ราคาเริ่มต้น สองแสนเก้า ครับพี่น้องครับ ป๊าด สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ โอ้ เต็มระบบนะครับ สวยมากครับ ไปแบบแฟนตาซีไปเลย นะครับเนี่ย แบบแฟนตาซีไปเลยนะครับ ตรงปกไม่จกตาครับ สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ ตรงปกไม่จกตาเด้อพี่น้อง บรรยากาศยามเช้า ทางนี้ยังไม่ได้ใส่นะครับ รอลำโพง ตรงปกไม่จกตานะครับนี่ โอ้ยแฟนตาซีมากเลย เราเน้นความสนุกสดใสนะครับ กระเทยหน่อยกระเทยใหญ่มากผีมืดเด้อนี่ เราเน้นความสนุกสวยงาม เน้นแฟนตาซีนะครับ สบายหูสบายตานะครับ ดูแล้วสบายหูดูแล้วสบายตาครับ ตรงปกไม่จกตานะครับ สวยงามครับสวยงาม จานน้ำหน่วยแล้วถือเลขดี ห้าเด็กด่า เมื่อวานอาจารย์อำนวยถูกหวย ล่างบน แล้วก็ถูกอ่า รางวัลที่ห้าด้วยนะครับ เพราะว่าเราเปลี่ยนหล่อเปลี่ยนยังให้รถอุ๋งอิงเลย อันนี้รถอุ๋งอิงคันก่อนนะครับ แกเปลี่ยนอ่าไฟเปลี่ยน ล้อเปลี่ยนอะไรให้สุดยอดมาก แล้วเลี้ยงแมวเลี้ยงหยังพร้อมนะพี่น้อง ซิมีโชคมีชัย แมวแกเยอะนะครับ เอาเฮงเฮงปังปังเด้ออาจารย์ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ พอกันไหมพี่น้องพอกันไหม นั่งก่อน เจอกันใหม่ครับพี่น้อง สวัสดีครับ